ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพามาเปิดถุงนาฬิกาดูครับผมก็ พอดีได้ถุงนี้มา ในราคา ห้าสิบ เหรียญก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็จะดูกันว่าจะคุ้มไหมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าด้านในจะมีอะไรสวยๆ หลุดๆมาบ้าง ก็ผมดูสภาพด้านนอกแล้วโอเคครับ ก็พอมี สองสาม เรือนที่น่าสนใจอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันครับผมลุยครับ ครับก็จากที่โอเคอยู่ครับผมก็นาฬิกาก็สภาพดีๆหลายเรือนอยู่ครับ ก็แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าด้านในจะ เป็นยังไง ก็เพราะว่าถ้าดูนี้แต่ผมก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าบางเรือนก็อาจจะ ใช้งานไม่ได้บ้าง ต้องใส่ถ่านบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเปิดดูกันครับ อ๋อตัวนี้เป็น มียี่ห้อหน่อยครับผมก็เป็นของ Winner ก็สำหรับสาวๆก็ถือว่าสภาพก็ใช้ได้ครับตัวนี้ ก็ถ้าเป็นมือหนึ่งก็น่าจะมีราคาอยู่ครับ แต่ก็ไม่ใช่ที่เราตามหาครับผม นี่ก็จะเป็น Timex ก็ถือว่าโอเคครับ ก็พวกนี้ก็เป็นนาฬิกาแฟชั่นก็ใส่เล่นๆได้ครับผม ก็ดูกันเล่นๆครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาคัดแยกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่า ตัวไหนที่น่าสนใจน่าเก็บได้ครับผม อ๋อนี่ครับตัวนี้ครับที่ผมเห็นและอยากเอามาก็คือ จะเป็น ตัว Seiko ครับผม ก็ตรงนี้ก็อาจจะมีรอยนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ก็สภาพด้านนอกด้านในโอเคหมดครับผม ก็ ถือว่าสวยมากตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะลองไปเช็คอีกทีครับผม มีน้ำหนักก็ น่าจะเป็นสแตนเลสก็สวยครับ พวกนี้ก็ไม่มี แบตเตอรี่แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะต้องลองเอาไปใส่ถ่านอีกทีนึงครับผม อ๋อนี่ตรงนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็จะเป็นนาฬิกา เวนเจอร์นาฬิกา Swiss made ครับผม ก็เป็นแนว military ก็ หลายคนน่าจะ พอคุ้นคุ้นหูบ้างนะครับ อ๋อตรงนี้ก็สวยครับ แต่ว่าสภาพไม่ดีแล้วก็จะเป็น สภาพก็จะมีรอยนิดนึงครับด้านนอก แต่ว่าถือว่าสวยครับผม ก็เป็นดิจิตอลด้านบน ก็เป็นของ Citizen ครับผม ก็มีเขียนลายไม่เอ่ย ก็ เดี๋ยวดูเล่นๆไปครับผม นี่ก็อีก ตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจครับผม ก็ที่เอามาถุงนี้มาก็เพราะตัวนี้ด้วยครับ สภาพก็ถือว่าโอเคครับผมก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพสายด้านหน้าปัดสวยงามครับผม ก็จะเป็นนาฬิกา อ่า Timex Data Link ครับผม อันนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องนาฬิกาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอดูได้ครับว่า ตัวไหนใช้ อะไร ประมาณไหนก็ มีราคาไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าสวยครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวไปเช็คอีกทีหนึ่งครับผม ก็ใช้ได้ อันนี้เป็นอีกตัวที่สวยสำหรับถุงนี้นะครับ ก็ที่ผมมาลุ้นก็จะมาลุ้นด้านในครับผมว่าจะมีอะไรบ้าง เพราะว่ามัน เปิดดูไม่ได้ครับผม นี่ก็จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะน่าอะไหล่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ ซื้อมาแล้วก็ต้องเปิดครับผม อ๋อตัวนี้สวยครับ ก็จะเป็น อ่า คาซิโอ ก็ถือว่าสภาพดีเลยครับ ก็มีมี record มี play เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีครับว่ารุ่นไหน ก็ ด้านนอกด้านในก็ สีสวยดีครับ ออกเทาๆ สีออกบอลๆ silver ก็อันนี้ก็ใช้งานแล้วครับ แต่ก็ยังสภาพดี ผมว่าน่าจะมีเสียงเสียงลำโพงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คดูอีกทีครับผม ตัวนี้ก็สวยอีกตัวหนึ่งครับ ก็ดูกันต่อไปครับ อันนี้วิเทมหน้าปัดหน้าปัดแตกเราก็ไม่เอาครับ โอ้ ได้มาตัวหนึ่งครับผมตัวนี้ เป็นช่วง เจ็ดสิบ ครับผมเป็นอมิตัน ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ งาน เจ็ดสิบ แปดสิบ แน่นอนครับผม ก็สวยดีครับ พวกนี้ก็จะเอาลองไปใส่ถ่านดูครับผม ก็เดี๋ยวค่อยเช็คกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสายไม่เอา พวกนี้ก็ชำรุด ก็อาจจะ ถ่ายไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามถ่ายให้ชมกันครับผม ก็ทำคนเดียวครับ นี่ก็แฟชั่นอีก โอ้ยนี่ก็ได้อีกแล้วครับผมเป็น Seiko ดิจิตอลก็ถือว่าโอเคครับ ด้านหลังก็ อาจจะมีรอยเปิด ตรงนี้นิดหน่อยครับ ก็ แต่ดูแล้วก็น่าจะมีราคาอยู่ครับผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าอาจจะเดินไหมใช้งานไหม ผมว่าถุงนี้น่าจะเป็น จะมีคนที่สะสมพวกนาฬิกา ดิจิตอลอยู่ครับแล้วก็อาจจะ เอ่อเอามาทิ้งหรือบริจาคหรือไม่ใช้แล้วหรือว่าเจ้าของเดิมเสียชีวิตไปอะไรก็ประมาณนี้ครับก็ส่วนมากจะเป็นพวกคนแก่ๆครับ แล้วก็เมียอาจจะเอาของมาบริจาคที่กู๊ดวิลครับผม ก็ถือว่าโอเคครับก็สภาพสวยๆที่ดูผ่านๆมาก็ถือว่าคุ้มนะครับ พันห้าร้อย นี่ก็จะเป็น อะไรเนี่ย ผมใช้ไม่เป็นครับพวกนี้ ไม่นะครับ ก็ใส่ผมว่าใส่เท่ครับผมก็มีน้ำหนักอยู่ครับไม่กิ๊กก๊อก นี่ก็ไม่ดีครับ ก็หมดผ่านไปแล้วครึ่งถุงครับครึ่งถุงกว่าๆไปปลายแล้วครับตอนนี้ นี่ก็สภาพสวยครับผม เป็นงานดิจิตอลเหมือนกัน ก็ ใครมีความรู้ก็ดูเอานะครับ ก็ถือว่าสวยครับผม สภาพใช้ได้เลย ดิจิตอลค่อนข้างเยอะโอ้ เวทอันนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักไอ้ตัวนี้สวยครับผม เดี๋ยวจะไปต้องไปเช็คทางออนไลน์อีกทีนึงครับ อ๋อนี่ก็เป็นออโต้ ก็ไม่ค่อย น่าจะมีราคาเท่าไหร่ครับก็ดูแล้วก็ กิ๊กก๊อกดีครับแต่ก็สวยดีครับ ก็ ก็เป็นคาซิโอครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คกันอีกทีครับพวกดิจิตอล ถุงนี้ดิจิตอลมาเป็นสิบแล้วนะครับ โอเคครับ หมดถุงแล้วครับผม ครับก็เช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ถือว่าถุงนี้โอเคเลยครับสำหรับราคานี้ครับผม ก็ถือว่ามีสวยๆหลายชิ้นครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกดิจิตอลที่น่าสนใจครับ ก็เดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีหนึ่งครับผม ก็ใช้ได้หลายชิ้นเลยครับ มีไนกี้มี นาฬิกาเจ็ดสิบต่างๆครับผมก็เป็น Citizen แต่สภาพก็ถือว่าโอเคครับ พวกนี้ก็จะทิ้งครับผมก็น่าจะชำรุดหรือว่าใช้งานไม่ได้แล้วครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแฟชั่นครับสำหรับสาวๆผมก็ไม่เล่นเหมือนกันครับพวกนี้ ก็ เดี๋ยวจะลองลงดูครับก็อาจจะ เรือนละร้อยเผื่อใครสนใจก็ผมก็จะลงทางหน้าเฟซแล้วกันครับก็อาจหรือว่าอาจจะทำทางเพจ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีครับผม ก็สำหรับตรงนี้ก็ เอาเป็นว่าผ่านครับก็ ใช้ได้ครับผม ครับแล้วก็มาเช็คราคาในตลาดครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็น Seiko ดับเบิลยู ห้าสองสี่ครับผมก็ผมก็จะมาเช็คทางออนไลน์เอาเป็นว่าทาง eBay แล้วกันนะครับง่ายๆเช็คคร่าวๆไปครับผมก็ราคาก็ไม่ได้ตายตัวครับก็ดูเล่นๆกันไปครับผมก็ทาง eBay ก็น่าจะเป็นทางที่ญี่ปุ่นครับก็ขายอยู่ที่สี่ร้อยโดยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณสี่ร้อยเหรียญครับก็ประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นนิดๆอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าโอเคครับก็ถือว่าตัวนี้ก็ มีราคาอยู่ครับผม ก็จะขายเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งครับผม ดูต่อไปครับ แล้วก็เป็น Seiko วินเทจครับเป็นพวกเครื่องคิดเลขตัวนี้จะเป็น ซี หนึ่งห้าสาม ครับผม ตัวนี้ก็สภาพไม่เท่าไหร่ครับก็ถือว่าโอเคครับก็เอาไว้ใช้เล่นๆได้ครับเดี๋ยวก็จะลอง ใส่อีกทีหนึ่งตัวนี้ก็ราคาออนไลน์ ก็จะอยู่ที่ แล้วแต่คนขายครับสี่ร้อย สองร้อย สองร้อยแปดสิบ อันนี้สภาพมือหนึ่งก็อาจจะสูงหน่อยครับก็ประมาณหกร้อยเหรียญก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ถึง สองหมื่น ก็สามร้อยเหรียญก็อันนี้ก็ใช้งานแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเหรียญก็ประมาณ ห้าพัน บาท ก็ถือว่ามีราคาครับก็ ขึ้นอยู่กับ สภาพครับผม อันนี้ก็เป็นรีแพร์ก็เป็น ใช้งานไม่ได้นะครับก็อาจจะเสียหรืออะไรก็แล้วแต่ครับผมก็ถือว่ามีราคาอยู่ครับตัวนี้ ก็ ผมว่าพวกราคาสูงๆก็ค่อนข้างสภาพดีครับผม ก็ดูคร่าวๆไปครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้ก็เป็น Casio หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ก็สภาพถือว่าดีเลยทีเดียวครับผม ก็ผมเช็คทางออนไลน์ก็มีไม่กี่ตัวครับ ก็ อันนี้ก็ทางนั้นเขาก็จะขายอยู่ที่ ประมาณ สามพัน บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ เช็คเล่นๆไปครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Timex Data Link ก็สภาพถือว่าโอเคครับ สวยงามครับผม ตัวนี้ก็ผมเช็คแล้วมันไม่มี ที่มันเหมือนกันครับผม ก็จะมี คล้ายๆกันซะส่วนใหญ่ ก็ เป็นช่วงยุค เก้าสิบ ครับผม ก็ ดูราคาคร่าวๆเอาครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ นี่ก็จะเป็น Casio หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ครับ ก็ เป็นตัว voice recorder ก็ประมาณที่ อัดเสียงครับผม ก็ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ ก็มันก็มีหลายราคาครับผม ก็โดยรวมๆก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้ หนึ่งห้าห้าศูนย์ วินเทจ Casio Easy ตัวนี้ก็ สภาพดีอยู่ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็จะเป็นอะไรเนี่ยครับ พี ไอ เอ็ม พี ก็ตัวนี้ผมเช็คราคาก็ตัวเดียวกันครับ ตัวนั้นน่าจะเป็น สภาพมือหนึ่งนะครับ พร้อมกล่องก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกเหรียญก็ประมาณ สามพัน บาทครับผม ถ้าเป็นมือหนึ่ง ตัวนี้ก็ถือว่ามือสองแล้วครับ ก็ราคาก็ต้อง drop ลงมาตาม สภาพครับผม ก็ ถือว่าโอเคครับ ก็ ใช้ได้ครับ นี่ก็เป็น The One Watch ครับ ก็เป็น สภาพถือว่าโอเคครับ ก็เป็นนาฬิกาดิจิตอลเช่นเคยครับผม ก็ ดูทางออนไลน์ก็น่าจะ ราคาธรรมดาอยู่ครับ ก็มือหนึ่งนี่ก็ อยู่ที่ สามพัน ก็มือสองนี่ก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยครับ ก็พวกดิจิตอลผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับผม อ่า W I R E D ก็สภาพใช้ได้ครับผม ก็ ตัวนี้ก็ ดูดีมีราคาอยู่ครับผม ก็ เช็คทางออนไลน์ก็พอมีราคาครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ญี่ปุ่นขายครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ก็จะเป็น เป็น น่าจะเป็นเครือข่ายของ seiko ครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ครับนี่ก็เป็นอของ Storm Watch ครับผม ก็ตัวนี้ก็มีสติกเกอร์อยู่ด้านหลังพร้อมครับผม ก็ถือว่าสภาพสวยครับ ก็อาจจะมีรอยข่วน อ่าเป็นรอยสแตนเลสนิดนึงครับผมก็ไม่ใช่ปัญหาครับผม ก็ผมเช็ค ดูราคาทางออนไลน์ก็น่าจะมีราคาอยู่ครับผม ตัวด้านบนนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ ก็ จะออกเป็นสีฟ้านิดๆครับผม เป็นเขียนว่า Storm London K เอ็ม เค ทู ก็ราคาก็ สองร้อย กว่าเหรียญ อันนี้ตัวนี้ก็ ราคามือสอง ที่ เยอรมันก็ คนเยอรมันเขาก็จะขายอยู่ที่ สามพัน บาท สามพัน กว่าบาทนิดๆครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึงครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าดูดีมีราคาอยู่ครับผม ก็ไม่เลวร้ายครับ ก็ถือว่าสวยครับ แต่ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับนาฬิกาพวกนี้ ครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็สำหรับถุงนี้ก็ถือว่าใช้ได้ในราคานี้ครับ ก็ยังไปต่อได้หลายๆชิ้นอยู่นะครับผม ก็ชิ้นที่ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมก็จะเช็คอีกทีหนึ่งครับผม ก็แต่ก็จะพยายามให้ขายให้ต่ำกว่าราคาตามท้องตลาดครับผม ก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้าเจออะไร ใหม่ๆมา หรืออาจจะมีถุงนาฬิกาอีก ก็อาจจะเจอสวยๆ อาจจะที่น่าสนใจผมก็จะเอามาเปิดให้ชมกันครับผม ก็หรืออาจจะเข้าไปดูได้ที่ใน ใน Facebook ที่ Keng Florida นะครับ ก็จะพยายามหาของมาลงให้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม ก็หลากหลายแนวครับ ก็ทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรทั้งหลายแหล่ครับผม ก็ ถ้าคลิปถ่ายทำไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ่ายทำคนเดียวครับผมไม่มีทีมงานก็อยู่คนเดียวครับ ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูง ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์ Subscribe อะไรก็แล้วแต่ไม่ชอบเลื่อนผ่านๆไปครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ